นี่มันต้องอีนี่
นี่ดูนี่
หนูกับพี่ดีกว่า
เออแน่นอน
โอ้โห หนูกับพี่
แหมเรียกกับพี่เลยเว้ย
มันจะได้สมกันหน่อยไง
กูเล่นลิเกไปอีกนาน
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอายังไง
ไม่ต้องเกี่ยวแบบเขาเลยเพราะว่าหนูเห็นพี่แว็บแรกเนี่ยหนูกะแล้วพี่ต้องเป็นคนดีและหล่อมาก
เอาไง โอ้ใครก็พูดกันแต่ไอ้ความหล่อเนี่ยมันจะร่วงโรยแล้วนะ
ไม่ล่วงโรยเลยพี่
เออ
หนูชอบพี่มากเลยหนูขอร้องชมพี่หน่อยได้ไหม
ได้
ลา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 
เล่นดี
ลิ้นดีจัง
ไปทำอะไรมัน
ลา ลาลา
เออ
ลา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 ไม่เคยล้อใคร
จ้า
ลอ
เออ
ลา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 ไม่เคยล้อใคร
เออ
โคตรหล่อเลยแหมโคตรหล่อเลยแหมโคตรหล่อ
เดี๋ยวอีเจ้าเจ้า
อ่ะ เฮ้จ้า
อะไร
ไม่ร้องต่อแล้ว
ทำไมจะร้อง
มึงยังไง มึงยังไง
ไปรับรางวัลก่อน
ขอบคุณนะคะ
มึงยังไงมึงยังไง
หนูชมพี่
มึง ชมพี่อ่ะ มึงอะไร
เอ้า หนูชม
เออ
หนูบอกว่าหน้าตาดีหน้าตาดี
เอาไม้ออก เอาไม้เข้า
หน้าตาดีหน้าตาดี
เอาไม้ออก ไอ้เหี้ยมันไม่เหมือนหน้าตาดีนะ
ชมหนูชมพี่จริงๆ
เออ
กูชมมึงมั่ง
อ่ะชม
โอเคนะ
โอเคจ้ะ
สวยสวยสวยเธอสั้นสวยสวยกว่าใคร สวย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 เธอสวยกว่าใคร โคตรสวยเลยโคตรสวยเลยโคตรสวยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรล่ะ
หยุดก่อนเลย
อะไร
ถ้าอย่างเงี้ยชัดชัดเลย
ชัดไง
พี่ไม่ได้ชมหนูแน่นอน
กูชมมึงเลยเจ้า
พี่ชมหนูว่าอะไร
อ้าว สวยแท้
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 เอาไม้ออก พูดใส่ไม้
สวยแท้
สวยแท้
เออ
พูดใส่ไม้
สวยแท้
เอาไม้ออก พูดใส่ไม้
ตอแหล
นี่ไง บัดซบ
มึงก็ถามวนไปวนมาให้เขา
เออ
ก็อยากรู้ว่าชมจริงหรือเปล่า
ให้กู ให้กูสะอื้นจนได้
สวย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 
ไม่คุยด้วยแหละ
เอ
สวยเธอ
อไม่ต้องชมไม่ต้องชมอันนี้ของพ่อยนต์เขา